ไปวัดไปตั้งนั้นบ่
ปลามือบ่เงียงบ่
เออนี่แม่
โอ
มันพอ้ดีสี่
เงียงปลา
สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ
ไอหัวน้ำ
แกงตะแกง
บุกมัดมือ กินไงแล้วบ่เนี่ย
ไก่อบ
เมียดนี่บ่ละเมียดมาตัดบ่ขี่กิน
ใช้ตะแกรงอันเดียว
เสียง ขี่ยังวะเนี่ยขี่สองก่อน
อืมเหนียวดีเหนียวแต่กับแซ่บ
เอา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 
ไม่พี่ดิ
มันจะคำเนี่ย
ไปลงไปที่ครับเนี่ย
เอ๊ะกูกินเอาไปเอ๊ะโอเค
มันกินคอบ่เลยกินหัวบ่
ปลายกูได้ยัง
บอกว่ามันเหนียว
ไก่
ไก่พันธุ์เหนียวเนาะ
ตรงไหนเนี่ยกู
สักยันต์มา
เนี่ยกูถึงจะเอา
ก็ไปเรียน
จิ้มน้ำจิ้มเนี่ย
สองตัวเดิมเนี่ย
หัวลาดคุยกันนะเว้ย
ว่าก็
จิ้มน้ำจิ้มก่อน
อันเดียวเลย
นี่ไหม
ลองก็เลยว่ะ
เขาเห็นน้ำจิ้มมาก
วัดเลยแล้ว
วัดกันเลยสองคนเลย
ไปกันด้วยยิงเสีย
นี่หมองแสบมันตัวนี้
เด็กแก่นะตรงปีเอา
อืมโอ้ สุดยอดครับ
โอ้ไม่มีมีแต่กระดูกใส่ บลาเปือ
ทุ่งนมเลย
นี่กำลังแบะกำลังแบะ
เป็นกินไก่ว่าได้ไปนกอะ
เก้าอ่ะ
เป็นเก้า
เป็นซิป
กินหลายๆกับเป็นซิปอีกตัวนี้
อืมเรามาให้พี่นพอันนี้มีแต่กระดูกว่ะ
ผมแหงว่าเกิดเลยตัวนี้
ตูดมันเลยแสบครับ
เดี๋ยวมาให้พี่นพเยอะตอนเนื้อเนื้อเนื้อไม่ให้มันมีแต่กระดูก
เนี่ยไปยังอ้วนเป็นยังไงงานเสียละลายอยู่
อืม
เฮ้ย
อืม
มองอีกได้บ่
นบเอา
โอ้
เอานบเอา